จอมพรานบ้านท่าขนุน ตอนที่ 5 เจ้าป่า เสียงคลื่นโครมครามลั่นมาแต่ไกล ทิศทางคือป่าใหญ่ด้านหลังพรานมะลิ เจ้าตัวดูจะรู้อยู่ก่อนแล้วว่ามันเกิดขึ้นเพราะสิ่งใดเป็นต้นเหตุ กระโจนพรวดวิ่งลุยป่าหญ้าที่ปกคลุมผิวน้ำอันเป็นที่อยู่ของพญางูเจ้าวัง มหาโจรใจหายเสียวาบในท้องน้อย เมื่อแลเห็นร่างสันทัดได้รูปนั้น เริ่มจมดิ่งลงต่ำเรื่อยๆ จากแรกเห็นเอว ต่อมาเริ่มเห็นแค่อก และต่อมาอีกหลายๆต่อมาก็กลายเป็นเพียงพุ่มหญ้าแหวกไหวไปทางตรงดิ่งมายังจุดที่ตนยืนอยู่ ฉิบหาย เกิดไอ้งูนั่นมาเล่นงานมันในน้ำจะทำอย่างไร ครั้นแล้วแม้จะไม่เอ่ยปาก แต่ดูท่าความคิดของเสือเสงี่ยมจะเป็นจริง เมื่ออาการแหวกแหกว่ายพุ่มหญ้าเหนือน้ำของพรานมะลิชะงักลง แลเห็นแต่ปืนแก๊ปไหวๆชูขึ้นเหนือศีรษะ และบังเกิดคลื่นมหาประลัยยวบไหวมาจากทางด้านข้าง ซึ่งรุนแรงกว่า ไม่ต้องสงสัยเลย งูใหญ่เจ้าวังเอาแน่แล้ว ด้วยความเป็นห่วงซึ่งผุดขึ้นมาในใจโดยมิได้สนิทชิดเชื้อกันมาก่อน เสือเสงี่ยมกระตุกปืนออกจากหลังเอวอีกครั้ง สองมือประกบพนมมือไหว้ว่าพระคาถาเสกเป่าให้กระสุนที่จะระเบิดออกไปนั้นทรงพลานุภาพ เมื่อจบคาบก็เล็งด้วยความประณีต มือขวากำด้ามปืนแขนเหยียดตรง มือซ้ายกำข้อมือขวาไว้อีกที ศูนย์หน้าจับไปยังระลอกคลื่นที่ทำให้หญ้าสูงสูงต่ำต่ำ คะเนเอาว่าน่าจะเป็นส่วนที่ดำนำพุ่งอยู่ใต้น้ำ จากนั้นจึงเหนี่ยวไก เสียงปืนนัดนี้ดังกว่านัดไหนๆ แรงกระแทก หรือก็แรงกว่าก่อนหน้าเป็นเท่าตัว หากไม่ได้แขนซ้ายช่วยไว้ ไม่ต้องถามเลย ปืนคงกระดกและกระสุนอันทรงพลานุภาพคงพลาดเป้า ปุ๊ แทบจะเป็นวินาทีเดียวกัน เสียงหัวตะกั่วเจาะถูกเนื้อหนังสัตว์ใหญ่ใต้น้ำ พร้อมๆกับที่มันทะลึ่งพรวดขึ้นมา ตาซ้ายถูกระเบิดเป็นรูโหว่ เลือดทะลักไหลอาบแดงฉาน งูยักษ์ดิ้นรนทุรนทุรายฟาดหัวฟาดหางไปมาด้วยความเจ็บปวด จะด้วยโชคช่วยหรือความบังเอิญประเภทใด มหาโจรไม่อาจทราบได้ ร่างพรานมะลิลอยคว้างกลางอากาศตรงมาตกยังผืนหญ้าคลุมน้ำไม่ห่างจากจุดที่ตนยืนอยู่เรียกว่าไม่กี่สิบก้าวก็ถึงตัวกัน ผลนั้นเกิดจากหางงูใหญ่ที่ฟาดโครมครามจนน้ำแตกซ่าหญ้ากระจายงัดเข้าให้ ต้องดวงดีขนาดไหนถึงได้แบบนี้ ทว่าในความโชคดีก็ยังมีเรื่องน่าใจหายใจคว่ำพรานมะลิจุกจัดเจ็บจนยากจะทรงตัวได้นอนแผ่รารับแรงกระเพื่อมของคลื่นน้ำอันเกิดจากการเคลื่อนที่เข้าหาของงูยักษ์ สัญชาตญาณกระมังยังผลให้เสือเสงี่ยมสับเท้าวิ่งลุยน้ำเพื่อช่วยเหลือ ความเร็วของคนและงูวัดกันตรงนี้ ใครถึงตัวพรานมะลิก่อนชนะ แต่ในใจเสือเสงี่ยมเองก็ประเมินไว้แล้วถึงก่อนแล้วอย่างไรเรา ถึงแล้วก็ต้องพยายามพยุงกันเข้าฝั่งอีก และก็คงไม่พ้นโดนเขมือบลงพุงกันทั้งคู่อย่ากระนั้นเลยขอใช้ทางลัดเลยจะดีกว่า แม้ครั้งนี้ไหล่ต้องหลุดกระดูกแขนต้องแตกจากการยิงปืนซึ่งกำกับด้วยพระคาถาทลายเขาพระสุเมนที่เสกเป่ากำกับเอาไว้ก็ตามที มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะยื้อเวลาเอาไว้ได้ ว่าแล้วก็หยุดเล็งปืนด้วยท่าเดิมขบกรามแน่นเตรียมรับความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง กระสุนแหวกอากาศ ไอร้อนสร้างภาพลวงตาให้ท้ายกระสุนบิดเบี้ยวดังมองผ่านม่านน้ำ ศีรษะขนาดมหึมาของเจ้าวังสะบัดตามแรงปะทะร่างใหญ่และหนาซึ่งชูคอร่าอยู่เหนือน้ำโอนเอ็นล้มโครมมหาโจรเองก็ไม่ต่างกันสุดจะกัดฟันไหวต้องครางโอกเพราะไหลหลุดดังคาด พรานมะลิเพิ่งจะตั้งตัวได้ลุกขึ้นปรีเข้ามากระชากแขนขวาเสือเสงี่ยมสุดแรงรั้งคลึก กระดูกเคลื่อนเข้าที่โดยเจ้าตัวไม่ทันหายใจหายคอ ครั้นแล้วมหาโจรจากขอนแก่นก็ถูกแบกโดยพรานหนุ่มจากท่าขนุนซึ่งไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนโกยอ้าวไม่เหลียวหลังพากันขึ้นฝั่งจนสำเร็จ สองชนีน้อยซึ่งกระโจนหนีตั้งแต่เสือเสงี่ยมวิ่งลุยน้ำกระโดดเย้งๆกลับมาอีกครั้งจ่อเสียงแจ๋วถามว่าตายหรือยังเล่นเอาพรานมะลิตาเหลือกเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเห็นสัตว์อื่นที่ไม่ใช่นกขุนทองพูดได้ก็วันนี้ ณชายป่าฝั่งตรงข้ามเสือใหญ่ตัวเท่าช้างซึ่งจัดเจนอีกเช่นกันว่าเป็นตัวเดียวกันกับเมื่อคืนที่ผ่านมาคำรามลั่นด้วยความเกรียวกราด ไหล่ซ้ายของมันมีแผลฉกรรจ์หลายแห่งเลือดไหลโสมเปรอะขนทว่ามันกลับไร้ท่าทีว่าเจ็บปวด เป็นเวลาเดียวกันกับที่งูยักษ์ซึ่งต้องคมกระสุนถึง3 ครั้งผงกศีรษะชูคอขึ้นพอดี ครั้นแล้วศัตรูก็ได้เผชิญหน้ากันอีกครั้ง พลานมะลิบอกเร็วปรือว่าไอ้สองตัวนี้แย่งกันกินตนเมื่อคืน ตัวพรานมะลิใช้ทักษะที่มีทุกอย่างหนีคมเขี้ยวหัวหลักปักควิด คิดว่ารอดแน่แล้วแต่ก็ต้องตกอยู่ในการจับกุมของเหล่าชนเผ่ากินคนจนได้ ส่วนสาเหตุที่ว่าเหตุใดเนื้อหนังมังสาจึงยังอยู่ครบไม่ถูกเชือดเฉือนเอาไปเป็นอาหารนั่นก็มาจากข้อตกลงที่พรานหนุ่มทำไว้กับหัวหน้าเผ่า ไอ้เสือยักษ์กับไอ้งูเวนตะไลนี่เป็นน้ำยอกอกเผ่าของพวกมันมานานปี เห็นว่าตั้งแต่บรรพบุรุษก็ไม่มีใครปราบมันได้ และถึงพวกมันจะย้ายที่อยู่ไปตรงไหนไอ้สองตัวนี้เป็นต้องตามเจอและคอยกินคนในเผ่ามันเสียร่ำไป แล้วยังไงโอ้โห มหาโจรกระแทกเสียงถามด้วยความเคืองน้อยๆ ก่อนครางอุ้ยเอามือนวดไหล่ให้คลายปวดนึบ กูตกลงว่าถ้าปล่อยตัวกูกูกับมึงจะช่วยปราบสองตัวนี้ให้อะไรนะ เสือเสงี่ยมเสียงสูงไม่มีอะไรทั้งนั้นล่ะตามที่กูว่าเลย แม้จะยังมึนงงแม้จะยังไม่เข้าใจแต่เสือเสงี่ยมไม่อาจทำอะไรได้นอกจากปล่อยเลยตามเลย ทว่าดูท่าทั้งคู่คงไม่จำเป็นต้องลงมือแต่อย่างใดในยามนี้ปล่อยให้สัตว์ใหญ่ฟัดกันเองจนหนำใจไม่ก็ตายกันไปข้างแล้วพวกตนค่อยเก็บงานทีหลัง หนึ่งมหาโจรและหนึ่งพรานรวมกันเป็นสมองสี่ก้อนคิดแบบนั้นแต่แล้วกลับไม่เป็นดังหวัง จริงอยู่เองว่างูยักษ์และเสือใหญ่ฟัดกันน้ำกระจายหญ้ากระจุยอยู่กลางลาน แต่ป่าทึบที่ขนาบข้างซ้ายขวาเล่าเริ่มสั่นไหวตามด้วยเสียงหวีดหวิว เมฆดำลอยลิ่วจากทั้งซ้ายขวา ประกบผสมกันตรงกลางจนมืดครึ้ม นี่เป็นการยืนยันให้รู้ว่าบางอย่างที่ทรงพลังอำนาจมากกว่าสัตว์ที่ใหญ่ยักษ์กำลังมา ผีป่าผีพรายสมิงร้ายอะไรก็ตามที่เป็นอาถรรพ์ของป่านี้มาเพื่อจะเอาชีวิตมนุษย์ตัวจ้อยที่บังอาจมาทำเสียงโครมครามป่าแตกในดินแดนถิ่นปกครองของตน พรานมะลิและเสือเสงี่ยมหันหลังชนกันสองชนีน้อยไม่ต้องถามถึงกระโดดหนีหายเข้าป่าไปตั้งแต่เห็นเมฆดำไหลมาอย่างผิดธรรมชาติแล้ว มีดกูล่ะ พรานมะลิถามเสือเสงี่ยมคืนให้ครั้นแล้วผู้เป็นเจ้าของก็ประกบมือประนมไหว้เสกเป่าคาถาลงไปในอาวุธคู่กายทั้งมีดและปืนฝ่ายมหาโจรเองก็กระทำเช่นเดียวกัน ครั้นเมื่อทั้งคู่จัดการธุระเสร็จสิ้นก็เป็นเวลาที่ผีป่าจากทั้งสองฝากเตรียมการพร้อมแล้วเช่นกัน ร่างใหญ่ยักษ์ขนาดสามหลังช้างยังน่าจะไม่พ้น ค่อยๆก่อตัวขึ้นเบื้องหน้า มันประกอบด้วยก้อนดินต้นหญ้าและหมู่ไม้ พันรัดมัดตัวเป็นรูปร่างมนุษย์ขนาดใหญ่ผนวกเข้ากับเมฆดำเหนือหัวยิ่งขับให้น่ากลัวน่าเกรงขามหนักขึ้นไปอีก ร่างมหึมานั้นเริ่มระเบิดโทสะด้วยการจับสัตว์ยักษ์ทั้งสองตัวแยกออกจากกัน เวียงมันไปคนละฟาก ตอนร่วงลงพื้นพวกมันจะตายหรือเปล่าทั้งคู่ยังสงสัย นี่มันตัวอะไรกันวะผีประเภทไหน ไม่ใช่ผีพรานมะลิว่านี่ละเจ้าป่าของแท้เลยละมึงเอ้ย ในความทรงจำของพรานมะลิทั้งครูพรานและบรรดาครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนสรรพวิชาให้ต่างบอกว่าเจ้าป่าที่แท้จริงไม่ได้มาในรูปกายมนุษย์สัตว์หรือภูตพรายใดๆ แต่ จะอยู่ในลักษณะป่าใหญ่หรือเขาสูงที่ก่อตัวเป็นมนุษย์ยักษ์ เพราะร่างกายอันมหึมานั้นเกิดมาจากผืนดินลำน้ำและผืนป่านั่นจึงเป็นที่มาของคำว่าเจ้าป่าที่นำมาใช้เรียกเป็นชื่อ ส่วนที่เอ่ยปากกันตั้งกันว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้านั่นเจ้านี่นั้นเป็นเพียงเจ้าที่ตัวเล็กๆเป็นส่วนเสี้ยวของดวงจิตหรือวิญญาณที่รับบัญชาจากเจ้าป่าอีกทีก็เท่านั้น แล้วยังไงทีนี้มึงกับกูจะเอาชนะมันได้ยังไง อย่าไปเรียกมันให้เรียกท่านเคารพเขาหน่อยสิวะไอ้ปากมอม พรานมะลิเอ็ดโดนเข้าแบบนั้นมหาโจรเองก็เริ่มเดือดถามว่าถ้าคิดจะเคารพกันแต่แรกจะเสกเป่าคาถาใส่อาวุธทำสาแรกหาอะไรวะ คำตอบที่ได้รับยิ่งทำให้อยากหวดกระบาลพรานหนุ่มบ้านท่าขนุนให้สลบเสียตรงนี้ ก็กูไม่คิดว่าท่านจะมาเอง คิดว่าจะแค่ส่งสมิงผีสางนางพรายมาที่ไหนได้ตกลงจะเอายังไงสู้ไหม เสือเสงี่ยมถามสู้ให้โง่หนีสิวะไป ว่าแล้วพรานมะลิก็โกยอ้าวสุดชีวิตเสือเสงี่ยมเห็นเช่นนั้นก็ไม่ต้องร้องถามทำตามโดยไม่ต้องบอกกัน ทั้งคู่สับสุดฝีตีนหนีตายโดยมีมนุษย์ยักษ์ซึ่งร่างกายประกอบด้วยก้อนดินต้นไม้ไล่ตามหลังมาติดๆเสียงโครมครามตึงตังสนั่นลั่นไปหมด หลายครั้งที่หวิดตายคู่เพราะโขลงช้างซึ่งตื่นเตลิดจากการนั้นเช่นกันวิ่งตัดหน้า และอีกหลายครั้งที่ต้นไม้ขนาด 3-4 คนโอบร่วงโครมลงมา หากไม่ใช่ประสาทไว้คงได้แบนบี้ขี้แตกอยู่ตรงนั้น คำว่าหันหน้าสู้ไม่มีอยู่ในหัวพรานมะลิเลยแม้แต่น้อยด้วยว่าตนเองถูกสั่งสอนมาผีป่าที่ไหนตัวอะไรก็สามารถเอาชนะได้เว้นก็แต่เจ้าป่าเจ้าเขาตัวจริงซึ่งเขาเป็นกึ่งเทพ อาคมมนุษย์ไม่สามารถทำอันตรายอันใดได้แม้สักนิดเดียวฉะนั้นทางรอดเดียวคือสิ่งที่ทำอยู่ในขณะนี้หนีหนีและก็หนีเท่านั้น ทว่ายิ่งพากันวิ่งไม่คิดชีวิตกลับดูยิ่งไม่รอดพื้นป่าสลับซับซ้อนเคลื่อนที่เองได้จนพาให้วิ่งวนกลับไปมาที่เดิมอยู่ร่ำไป ฝ่ายเจ้าป่าเจ้าเขาเองไม่เอาเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเหวี่ยงทั้งก้อนหินดินและต้นไม้ใส่จนต้องกระโจนหลบจ้าละวัน ที่สุดพรานมะลิก็สิ้นหวังเพราะเรี่ยวแรงไม่เหลือหลออีกต่อไปแล้ว ทรุดตัวลงนั่งพับเพียบแต่ เสือเสงี่ยมจะฉุดเท่าใดก็ไม่เป็นผล ทันทีนั่นเองบังเกิดแสงสว่างวาบทะลุเมฆดำลงสู่เบื้องล่างตรงหน้าทั้งคู่พอดิบพอดี ร่างมหึมาหยุดชะงักนิ่งอยู่ตรงข้ามไม่ห่างนัก สองชะนีน้อยกระโดดเหยงเหยงร้องโวกโวกเข้ามาหา นั่นเองเสือเสงี่ยมจึงเข้าใจ จะว่าพระมาโปรดก็ไม่ใช่เพราะผู้ที่มาห้ามทัพคือฤาษีผู้มีหลากหลายนาม พระเจ้าตาของชะนีน้อยนั่นเอง รอดแล้วไอ้พรานพวกเรารอดแล้ว พรานมะลิไม่ได้ตอบและไม่ได้ถามว่าประการใดแม้ในหัวใจจะลั่นก้องไปด้วยประโยคเดิมๆซ้ำๆตาฤาษีชีไพรผู้นั้นเป็นใครกันหนอ พอเท่านี้เถิดนะ ให้อภัยมนุษย์ทั้งสองนี้เถิดจะเป็นกุศลใหญ่ถือว่าข้าขอ เห็นแก่มิตรภาพที่มีร่วมกันมานานหลายร้อยหลายพันปี พอเถิดพอ เสียงหุ่มหุ่มฟังไม่ได้สับ ก้องกังวานมาจากร่างมหึมา ฤาษีพระเจ้าตาพยักหน้าบอกว่าเข้าใจและจะให้พรานมะลิรวมถึงเสือเสงี่ยมจัดของเซ่นไหว้บัตรพลีเพื่อขอขมาที่ล่วงล้ำเข้ามาในเขตป่าลึกแล้วสร้างเสียงอึกทึกจนเป็นที่รำคาญหู รบกวนการบำเพ็ญตปะของเจ้าป่าเจ้าเขา พระเจ้าตาว่าอย่างนั้นร่างใหญ่ยักษ์ก็ยังส่งเสียงอู่อีหุ่มหุ่มอีกเป็นวรรคเป็นเวรซ้ำยังทำท่าชี้มือชี้ไม้มาที่ทั้งคู่ ทุกการเคลื่อนไหวฝุ่นดินและเศษไม้จะปลิวจนต้องหลบลี้กันอุตรุด จะเอาแบบนั้นหรือ ตกลงตกลงข้าจะบอกมันให้ขอบใจมากที่ยังอุตส่าห์เห็นแก่ความเป็นสหาย ครั้นแล้วร่างจำแลงของเจ้าป่าเจ้าเขาก็ค่อยๆลดขนาดลง พื้นป่าพื้นดินแยกตัวแทรกซึมลงเรื่อยๆสุดท้ายก็เหลือเพียงร่างเท่าตัวคนธรรมดาซ้ำยังเปล่งแสงเหลืองอร่ามงามสง่าก่อนจมหายลงไปในผืนดิน ทุกอย่างกลับเป็นปกติอีกครั้งเสือเสงี่ยมทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจถี่พนมมือแต้กราบขอบพระคุณพระเจ้าตาเป็นการใหญ่ ฟังให้ดี โทษฐานของพวกเจ้าทั้งสองนั้นเขาให้อภัยแล้วแต่ต้องแลกด้วยการทำงานให้ นับแต่วินาทีนี้ต่อไป จงอุทิศชีวิตให้กับการพิทักษ์พื้นป่า ปกป้องคุ้มครองอย่าให้พวกใจหยาบรุกรานจนแหว่งวิ่นได้ไม่ใช่แต่ที่นี่ตรงนี้ แต่ทุกๆที่เจ้าสองคนย่างเท้าไปตรงไหนมีป่าตรงนั้นคือหน้าที่ที่พวกเจ้าจะต้องรับผิดชอบ พลานมะลิและเสือเสงี่ยมเลี้ยวมองหน้ากันครั้นแล้วต่างฝ่ายก็ต่างเข้าใจว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจึงพยักหน้ายอมรับ ฤาษีพระเจ้าตาชี้ทางให้เดินตรงไปประเดี๋ยวก็ออกจากป่าได้เอง ครั้นแล้วท่านก็หายไปทำนองเดียวกับขามาต่างกันก็ตรงที่ว่าสองชะนีน้อยติดสอยขึ้นฟ้าไปด้วย พรานหนุ่มและมหาโจรเดินด้อมๆด้วยอาการระแวดระวัง ชั้นแรกกลับไปยังค่ายโจรจัดการเผาซากทั้งคนและควายที่เริ่มส่งกลิ่นไม่ทิ้งไว้ให้เป็นที่อุจจาตา ต่อมาจึงแยกย้ายกันเพียงเท่านั้น พรานมะลินั้นเลิกติดใจเรื่องควายนับแต่รู้เช่นเห็นไส้ของอีกฝ่ายในถ้ำแล้ว ฝ่ายเสือเสงี่ยมเองก็คิดอ่านประการเดียว นับแต่นี้เห็นทีต้องเดินทางไปเรื่อยๆโดยวิถีพราน เลิกเป็นโจรและจะไม่ลืมว่าตนเองมีสหายซึ่งแม้ไม่ได้เอ่ยปากบอกแต่ก็รู้กันอยู่ที่ท่าขนุนมีโอกาสเมื่อใดจะกลับมาเยี่ยมอย่างแน่นอน หลายปีผ่านไปป่าใหญ่หลายแห่งมีตำนานเล่าต่อกันมาปากต่อปากส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกมอดไม้ที่ถูกขับไล่โดยนายพรานปริศนาถ้ายอมถอนตัวยกเครื่องหนีพรานที่ว่าจะไว้ชีวิตแต่หากคิดสู้ก็ลงเอยด้วยการหนีตายเพราะพรานปริศนาที่ว่านั้นร้ายกาจสามารถเรียกสิงสารสัตว์ออกมาขับไล่โจมตีได้ดังเป็นนายมันนั่นเองตำนานพรานเจ้าป่าจึงถือกำเนิดขึ้นและยิ่งเพิ่มระดับความเข้มขลังเข้าไปอีกเมื่อบางครั้งเหตุการณ์เกิดพร้อมกันหากแต่เป็นคนละที่ นั่นยิ่งย้ำชัดการันตีว่าพรานปริศนาที่เกรงกลัวกันอยู่นี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเจ้าป่าเจ้าเขานั่นเอง ณเรือนหลังเล็กในท่าขนุน ชายวัยกลางคนคู่หนึ่งนั่งร่ำสุรากันใต้แสงตะเกียง ทั้งคู่ดูมีริ้วรอยกรานโลกมากกว่าแต่ก่อน นี่เป็นการพบกันครั้งแรกในรอบเกือบ10 ปีเต็ม คำถามที่มีให้แก่กันคือคิดอย่างไรกับคำว่าเจ้าป่าที่ใครต่อใครต่างก็มอบให้ โดยไม่รู้เลยว่าตนเองก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น และคำตอบก็เหมือนกันสั้นๆคือไม่รู้ เนี่ยกูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังมึงเชื่อไหมไอ้เสงี่ยม มีคนบอกว่าชาติที่แล้วกูเป็นลูกพญาช้างเชียวนะมึง มึงน่ะหรือลูกพญาช้างพญาควายละสิไม่ว่ามุทะลุทำอะไรไม่เข้าท่าอยู่เรื่อยเลย <laughs> อดีตเสือเสงี่ยมค่อนแคะพลางกระดกเหล้าต้มรวดเดียวลงคอและปล่อยให้มันแผดเผาทุกอนูที่ไหลผ่าน จริงๆนะแล้วตอนนี้กูก็ยังมีศิษย์พี่ร่วมสำนักเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คนด้วยและนี่ มึงว่านี่คืออะไร พลานมะลิล้วงเอาของบางอย่างออกมาให้ดู มันคือขนายช้างสีมุก อดีตเสือเสงี่ยมทำตาวาวเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน ขนายช้างเนื้อเป็นมุกนี่มึงเบี้ยวมาจากไหนวะ ศพพี่ชายกูที่ดงเทวดาพญาช้างให้กูเองบอกว่าเป็นของตัดสัมพันธ์ ชาติที่แล้วกับชาตินี้กูกับอะไรก็ตามในดงนั้นไม่เกี่ยวข้องกันอีกแล้ว อดีตเสือเสงี่ยมยิ่งตีหน้าชงนจะว่าเพื่อนเก่าโกหกพกลมหรือก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะหลักฐานมีให้เห็นอยู่ทนโทษแต่จะให้เชื่อเลยก็ยากนัก ยิ่งเอ่ยปากถึงดงเทวดายิ่งแล้วใหญ่ ใครก็รู้ว่าดงนั่นน่ะอาถรรพ์ร้ายแค่ไหนขนาดตนที่รับหน้าที่ปกปักพื้นป่ายังไม่อยากเข้า แล้วมึงจะทำยังไงกับขนายเนี่ย อดีตเสือเสงี่ยมถามหลังจากนิ่งอยู่นาน พรานมะลิตอบราวกับเปรยว่ายังคิดไม่ออกคงเปลี่ยนเป็นกระสุนสำหรับกำจัดอาถรรพ์ร้ายในป่ากระมัง เพราะถึงตนเองจะเป็นดังลูกน้องเจ้าป่าเจ้าเขา แต่ก็ใช่ว่าภูตผีปีศาจจะเป็นพวกด้วยไปเสียทุกตน บ่อยครั้งที่ต้องเผชิญทั้งสมิงทั้งพวกมอดไม้บางตัวกำราบยากยังกับอะไรดีฉะนั้นของดีมีติดตัวไว้ย่อมอุ่นใจกว่า มึงจะเอาด้วยไหมล่ะกูจะแบ่งให้ <laughs> อดีตเสือเสงี่ยมตอบชัดโครงศีรษะดิก เขายกให้มึงมันก็ต้องเป็นของมึงคนเดียวสิวะกูไม่อยากได้ พรานมะลิยิ้มน้อยๆรู้อยู่ว่าอีกฝ่ายเป็นคนอย่างไรที่ถามก็เพียงลองใจเล่นเท่านั้น หลังคืนขนายมุกให้พรานมะลิแล้ว อดีตเสือเสงี่ยมก็เล่าเรื่องตนเองบ้าง หลายปีมานี้ในฐานะพรานเสงี่ยมได้พบเจอเรื่องราวน่าตื่นเต้นอะไรมา เจอผีสางนางพรายประเภทไหน พรานมะลิหัวเราะร่วนเมื่ออีกฝ่ายเล่าว่าเคยหลงไปเป็นผัวนางตะเคียนเข้าทีหนึ่งเล่นเอานางไม้ตนนั้นติดหนึบเกาะแจไม่ยอมห่างกว่าจะสลัดได้ก็เหนื่อยเอาการพอถูกถามว่าใช้วิธีไหนสลัดลำคาญแล้วเจ้าตัวก็ตอบอ้อมแอมเสียงอ่อยก็บังเอิญแม่นางมาสิงสู่อยู่ในแก่นตะเคียนแล้วกูก็เอาไปปลูกไว้หลังกระท่อมนะเซ่เอ้าไหนว่าสลัดหลุดพรานมะลิตั้งกระทู้เสียงสูงอดีตเสือเสงี่ยมยิ่งหลุบตาต่ำตอบเสียงอ่อยกว่าเดิม ก็พอไม่มีแล้วใจมันวิววิวกลางคืนนอนหนาวพิกลกูเลยก็ต้องมีเมียเฮ้ยพอเถอะวะพอเถอะวะพอพอพอไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วพับผ่ากูไม่น่าเล่าให้มึงฟังเลยโว้ย พรานมะลิหัวเราะร่วนกับกริยาของเกลอเสงี่ยมความจริงไม่ต้องบอกก็พอรู้เพราะเมียตะเคียนของอีกฝ่ายนั่งซบไหลอยู่ข้างๆไม่ห่างกาย อดีตเสือเสงี่ยมคิดว่าตนเองไม่เห็นกระมัง ถูกแล้วพรานมะลิเห็นแต่ไม่อยากพูดเท่านั้นเอง จังหวะนั้นพรานบ้านท่าขนุนซึ่งเพิ่งกลับออกมาจากป่าเดินผ่านหน้าบ้านพอดี พรานมะลิเห็นว่ายามนี้มันผิดวิสัยดึกเกินไปที่จะไปไหนมาไหนโดยเฉพาะกับพรานยิ่งแล้วใหญ่จึงเอ่ยถาม พวกฉันนี่ไอ้พวกตัดไม้มานะสิ มันมีอาวุธร้ายทีเดียว ไปเจอตอนกำลังล้มต้นแดง พอเห็นพวกฉันเนี่ยแค่นั้นน่ะยิงใส่ไม่รอพ่อระยำจริงขอให้ต้นไม้หล่มทับคอหักตายทีเถิด บนอุบจนสาแก่ใจแล้วพลานกลุ่มนั้นก็เดินจากไปสองชายผู้ได้รับบัญชาจากเจ้าป่าสบตากัน นอกจากจะได้เจอกันครั้งแรกในรอบ10 ปีชะตายังหนุนให้ได้ทำงานร่วมกันอีก หากกลุ่มพรานที่เพิ่งผ่านไปจะเลี้ยวกลับมามองสักนิดคงได้ประหลาดใจเพราะสองพรานรุ่นใหญ่ที่นั่งร่ำสุราต้มกันอยู่เมื่อครู่หายไปอย่างไร้ร่องรอยทั้งที่จุดนั้นถนนหนทางที่พอจะให้เดินสะดวกก็มีเพียงเส้นเดียวเท่านั้น อึดใจต่อมากลางป่าลึกขณะที่คณะตัดไม้กำลังเร่งแปรรูปพฤกษาใหญ่ให้สะดวกแก่การขนถ่ายทุกคนมีอันต้องชะงักเมื่ออยู่ไม่อยู่เกิดมีนายพรานสองคนเดินเข้ามาหาบอกว่าให้หยุดทุกการกระทำเสียถ้ายังรักชีวิต แน่ละ ลองกล้าเข้ามาตัดไม้ใหญ่กลางป่าย่อมได้รับค่าจ้างมาราคางามหัวหน้ากลุ่มมอดไม้ตวาดด่าพร้อมชักปืนขู่ไล่ให้ไปทำตัวเก่งเสียให้ไกลหูไกลตาถ้ายังไม่อยากสมองไหลอยู่ตรงนี้ สองพลานเหลือบมองตากันถอนใจยิ้มละไมมุมปากและหนึ่งในนั้นก็ก้าวเข้าหากดหน้าผากเข้ากับปากกระบอกปืนเอ่ยเสียงเหี้ยมยิ้มเกรียมตาวาวโรด กูเตือนมึงแล้วนะ ราวกับผีผลักไอ้ตัวหัวหน้าที่ถือปืนเกิดเหนี่ยวไกใส่ทว่าแทนที่จะเป็นศีรษะของพรานตรงหน้าสะบัดหงายกลับกลายเป็นว่าที่ตรงนั้นว่างเปล่าและลูกน้องของตนรับเอากระสุนปืนเข้าเต็มอกสุดหวบนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นเฮ้ย มือยิงร้องลั่นเพราะคิดว่าโดนดีเข้าแล้ว เฮ้ย ไอ้มะลินะไอ้มะลิ ไม่เห็นต้องแสดงปาฏิหาริย์ขนาดนั้นเลยนี่วะคิดจะข่มกูก็ว่างั้นเถอะ อดีตเสือเสงี่ยมค่อนแคะเหลือบมองพรานมะลิซึ่งบัดนี้ไปปรากฏตัวอยู่บนกองไม้นั่งชันเข่าจุดยาชุนสูบหน้าตาเฉย พวกมึงเป็นใครเป็นตัวอะไรกันวะ หัวหน้าพวกมอดไม้ถามเสียงตื่นหน้าตาบอกชัดเจนว่ากลัวสุดขีด เจ้าป่านะรู้จักหรือเปล่า เอาละถ้าไม่อยากตายก็เก็บข้าวของกลับไปเสีย ถือว่ากูเตือนอีกครั้งก็แล้วกัน อดีตเสือเสงี่ยมว่า ปังเป็นอีกครั้งที่ปืนลั่น เจ้าตัวถอนใจเห็นทีคืนนี้คงเป็นอีกคืนที่ป่าจะแตกกระมัง อึดใจต่อมาเสียงปืนแผดลั่นดังเกิดสงครามเสียงร้องขอความช่วยเหลือเสียงโวกเวกโวยวายด้วยความหวาดกลัวของคนนับสิบก็ระงมลั่นป่าต่อมาก็เงียบลงในเวลาไม่นาน ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความดีมีแต่ความสุขนะครับถ้าอยากจะฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามอุทัยทิพย์ channel ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดการขี้โม้จากอุทัยทิพย์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อุทัยทิพย์นักเล่าเรื่องราวผ่านกาลเวลาสนุกสนานเฮฮา ป่าบบูรหังเข้าถึงทุกอารมณ์มวลนิยายจึงนำมาเล่าให้ทุกคน ใจเมื่อได้ฟัง เรื่องราวเก่าใหม่ ก็รวมกัน มีทั้งรักทั้งเศร้าเหงาหัวเราะ ทุกความรู้สึก ในเรื่องเล่าเรา อุทัยทิพย์อุทัยทิพย์เรื่องราวจากใจ ส่งให้คนดู อุทัยทิพย์ อุ ทัยทิพย์มาฟังกันเถอะ ทุกคนรู้สึก เมื่อทุกคนมองจอพบกับสิ่งใหม่ อุทัยทิพย์ channel สนุกด้วยน้ำใจ เพลงนิยาย เรื่องบอกเล่า มาฟังกันเถอะ วันนี้มีอะไร ทุกตอนทุกตอนเราจะเล่า ผ่านกระจกของใจ ทุกคนติดตาม จากเช้าเย็น จนหลับฝัน อุทัยทิพย์ channel พร้อมทุกเวลา อุทัยทิพย์ อุทัยทิพย์เรื่องราวจากใจ ส่งให้คนดู อุทัยทิพย์ อุทัยทิพย์มาฟังกันเถอะ ทุกคนรู้สึก เมื่อทุกคนมองจอพบกับสิ่งใหม่ อุทัยทิพย์ อุทัยทิพย์ เรื่องราวจากใจ ส่งให้คนดู อุทัยทิพย์อุทัยทิพย์มาฟังกันเถอะ ทุกคนรู้สึก